สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกระเป๋าใบใหม่ของปอยกันค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเจลลี่ของ Wiggle Wiggle นะคะ รูปทรงจะเป็นเหมือนตะกร้าค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะสำหรับพิกัดร้านเดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ สีดูบาร์บี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าแบบนี้เนี่ย ตรงตัวที่เป็นช่องช่องรูๆเนี่ย เราสามารถเอาตัว Jibbitz ติดตกแต่งได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะปอยมีซื้อ Jibbitz มาหลายแบบเลยนะคะ เป็นของ Wiggle Wiggle เหมือนกันค่ะ อย่างอันนี้จะเป็นรูปน้องหมีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกเดซี่ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนี้น่ารักมากเลยนะคะ แพ็กเกจจะเป็นเหมือนแพ็กเกจของ Jolly Bear เลยค่ะ ที่ด้านในจะเป็นเซตนะคะ มีน้องหมี Bellygom สีชมพู แล้วก็ดอกเดซี่อันเล็ก1ดอกค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจน้อง crybaby ที่ปอยทำเองค่ะ ทีนี้มาตกแต่งกระเป๋ากันเลยนะคะ ปอยจะเริ่มจากดอกเดซี่อันนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ที่ติดด้านหลังอันนี้จะเป็นแบบหมุนออกได้นะคะ ติดง่ายดีค่ะ จะติดดอกเดซี่ไว้ประมาณตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นน้องหมีนะคะ เราจะติดน้องหมีไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักดีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน้อง Bellygom กับดอกเดซี่ดอกเล็กค่ะ เราจะติดไว้ทางด้านขวาตรงนี้นะคะ อันนี้ที่ด้านหลังเนี่ยจะไม่ใช่แบบหมุนนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบนุ่มๆค่ะ เป็นยางนุ่มๆใส่ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ติดไว้ประมาณนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะแขวนพวงกุญแจน้องcrybabyนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะจัดของลงกระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็จัดของใส่กระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าด้านในกระเป๋าใส่อะไรไว้ได้บ้าง นี่ค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น iPhone 14 pro max ค่ะ ก็ต่อมาจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ อันนี้เป็นเฟนเนกสีลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าซิปลายคานะเฮค่ะ ปอยเอามาใส่ iPad แล้วก็ e-reader นะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในสามารถใส่ iPad mini ได้นะคะ อันนี้จะเป็น iPad mini 6 ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น e-reader นะคะ อันนี้จะเป็น meebook M7 ค่ะ ขนาดจะใกล้เคียงกับ iPad mini เลยนะคะ แล้วก็มาดูที่อย่างต่อมากันค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋า Kanken Gear นะคะ เป็นกระเป๋าสารพัดประโยชน์ที่ไปเอาไว้ใส่ของจุกจิกค่ะ เรียกว่าใส่แทบจะทุกอย่างในใบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกจะเป็นแบตสำรองของยี่ห้อ MOF นะคะ อันนี้เป็นแบบแปะติดกับ iPhone ค่ะ นี่ค่ะ สามารถแปะติดที่ด้านหลังแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ถัดมา อันนี้จะเป็น AirPods ค่ะ ที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น AirPods 3 นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแป้งค่ะ เป็นแป้งของ Skin Food นะคะ แล้วก็ลิปมัน Nivea กลิ่นพีชค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นโลชั่น Hada Labo นะคะ ปอยเอาไว้ใช้ทามือค่ะ นี่กระเป๋าอันนี้ใหญ่นะคะ สามารถใส่หวีอันใหญ่ได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นกุญแจบ้านนะคะ ค่ะ ให้กุญแจน้อง crybaby นะคะ ในนี้ก็หมดแล้วนะคะ อย่างสุดท้ายในกระเป๋าก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าใส่หน้ากากอนามัยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าใส่หน้ากากอนามัยลายแมเมโลดี้ค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ก็ใส่ของได้จุดีเลยนะคะ ใบไม่ใหญ่แต่ว่าใส่ของได้เยอะค่ะ แล้วก็เป็นทรงดีด้วยนะคะ ที่สำคัญตกแต่งและดูน่ารักมากเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ